ราคาน้ำมันโลกร่วงลงมาอีกแล้วครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับประกาศออกมาเองเลยว่าสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งการประกาศของทรัมป์ในวันนี้นะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับลดลงมามากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ โดยลดลงมาถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาอยู่ที่ระดับ หกสิบสี่จุดสามเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับท่ามกลางความคาดหวังว่าจะมีการเจรจาระหว่างสหรัฐและอิหร่านเพิ่มเติมครับซึ่งอาจจะทำให้ข้อตกลงนิวเคลียร์เหล่านี้เนี่ยหากบรรลุได้เนี่ยก็จะนำไปสู่การผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้กับอิหร่านก่อนหน้านี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับทางอิหร่านเนี่ยก็ยังยืนกรานต่อสาธารณชนเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะยังคงเดินหน้าการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมต่อไป ซึ่งจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่สหรัฐและก็แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็ให้ข้อมูลตรงกันครับว่าไอ้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับรัฐบาลทรัมป์เนี่ยมีการยื่นข้อเสนอข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่ให้แก่อิหร่านนะครับซึ่งเป็นการเจรจากันที่รอบที่สี่แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่านะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสของอิหร่านเนี่ยบอกออกมาเรียกว่าสวนทางกันครับเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากสหรัฐเลย ซึ่งเป็นข้อเสนอที่บอกว่าแก้ไขข้อพิพาทเรื่องนิวเคลียร์ที่ดำเนินมาอย่างยาวนานนะครับพร้อมก็ยังย้ำนะครับว่าอิหร่านเนี่ยจะไม่มีวันยอมประนีประนอมเกี่ยวกับสิทธิที่จะเสริมสมรรถนะยูเรเนียมบนแผ่นดินของตนเองครับ ซึ่งแม้ว่าทั้งอิหร่านและสหรัฐนะครับจะระบุความต้องการนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะขัดแย้งกัน อยากจะใช้การทูตเนี่ยเป็นแนวทางการแก้ไขข้อพิพาทเรื่องนี้ แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังต้องยอมรับนะครับว่ามีความเห็นต่างกันในหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นสำคัญเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียว ซึ่งคณะเจรจาเนี่ยจำเป็นต้องหาทางประนีประนอมเพื่อให้บรรลุข้อตกลงใหม่นี้ โดยเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้ต้องไปเกิดการใช้กำลังทางทหารในอนาคตนั่นเองครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ